อ๋อกินกินกินกันสามคนค่ะ
คลื่นแรงมากอะเมย์ แล้วน้ำนี่ก็เป็น slope เลยนะเป็นขั้นเป็นขั้น
โอ้โหพี่เอ็ม ที่มูลท้องอ่ะหิว
เข้าพักก็โทรละไม่เอาเหล้าแล้วตอนนี้
อย่ากลัวฉันอย่ากลัว เย็นนี้เย็นนี้หน้าบ้านนะจริงจังเลย คนละเรื่องของเจ คนละพัก ไม่ที่จริงอ่ะมันจะมาแล้วมาแป๊บเดียวแล้วก็คลื่นมันไม่มี
เธอไม่สั่งมาเยอะเลย
เอาแล้ววันนี้มันมันดัน
ฮะ
ไม่บริหารงานเผื่อเพื่อนเลยอะ
แจ็คพอต
อ้าวเกิดพวกมึงไม่อยากกินอะไรก็
ไม่อยากรู้ว่ามันจะหมดไหมครับ
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร
ก็ลองรู้ต่อคนสุดท้ายจะหมดป่ะครับ
ยำ
ไม่เหลือ
ไม่ไม่หรอกไม่หรอกเขาเขาตำมาเอาเตรียมมาเยอะ
แถวยาวมากเลย
เหรอ
มะม่วงก่อนไหม